เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันเสาร์ที่ 3 ธันวาคม วันนี้ครับก็เริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกันเช่นเดิมนะครับมากันที่กลุ่ม H นะครับคู่แรกกาหน้าแพ้อุรุกวัย 2-0 โดยอุรุกวัยนะครับได้ 2 ประตูจากจอร์จิอานเดอารัสเกตานาที 26 และก็นาที 32 ครับ คู่ต่อมาครับต้องบอกว่าปาฏิหาริย์มีจริงเมื่อเกาหลีใต้เฉือนเอาชนะโปรตุเกสไปได้ 2-1 โดยเกมนี้ครับโปรตุเกสขึ้นนำก่อน 1-0 จากริคาโดฮอตาในนาทีที่ 5 ซึ่งจังหวะนี้ดิโอโกดาโลก็เป็นคนแอสซิสต์ด้วยนะครับส่วนเกาหลีใต้ครับมาตามตีเสมอได้เป็น 1-1 จากคิมยองวอนนาที 27 ก่อนที่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาที 90+1 จะเป็นเกาหลีใต้ครับมาได้ประตูชัยจนได้จากจังหวะที่ซอนฮึงมินครับลากมากว่าครึ่งสนามแล้วก็จ่ายกับฮวงฮีชานซัดเข้าไปไม่เหลือซากครับทำให้กลุ่มนี้ครับโปรตุเกสถึงแม้ว่าจะแพ้ก็เข้ารอบเป็นที่ 1 อันดับ 2 เป็นของเกาหลีใต้นะครับถึงแม้ว่าจะมีแต้มเท่ากับอุรุกวัยแต่ทว่าประตูได้เสียดีกว่าทำให้ตามโปรตุเกสเข้ารอบต่อไปสำเร็จครับมากันที่คู่ดึกในกลุ่ม G นะครับคู่แรกแคเมรูนเอาชนะบราซิลไป 1-0 โดยแคเมรูนนะครับได้ประตูชัยจากวินเซนต์อาบูบากานาที 90+2 เลยครับอีกคู่นะครับสวิตเซอร์แลนด์เอาชนะเซอร์เบียไป 3-2 โดยเกมนี้ครับสวิตเซอร์แลนด์นำก่อน 1-0 จากเชดานชากิรีแต่เซอร์เบียครับก็ตามตีเสมอ 1-1 ได้จากอเล็กซานดรามิโตวิชนาที 26 และนาที 35 ครับเซอร์เบียก็พลิกขึ้นนำ 2-1 จากดูซานวลาโฮวิชอย่างไรก็ตามครับสวิตเซอร์แลนด์ก็ตามตีเสมอเป็น 2-2 ได้ในช่วงท้ายครึ่งแรกที่ 44 จากบลิวเอมโบโลก่อนที่ในช่วงต้นครึ่งหลังสวิตเซอร์แลนด์จะมาได้ประตูชัยนะครับที่ 48 จากทางเรโมฟลอยเลอร์ทำให้จบเกมสวิตเซอร์แลนด์ก็เฉือนเอาชนะเซอร์เบียไปได้ 3-2 ครับกลุ่มนี้บราซิลเข้ารอบเป็นที่ 1 นะครับและอันดับ 2 เป็นของสวิตเซอร์แลนด์ดูในรอบต่อไปนะครับบราซิลจะเข้าไปพบกับเกาหลีใต้และสวิตเซอร์แลนด์จะพบกับโปรตุเกสครับ มากันที่ข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบวันในเช้าวันนี้กันบ้างนะครับกับข่าวแรกวันนี้เรื่องของซีดานอิกบาลโดยรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นนะครับได้ออกมาเผยว่าเอริค เทนฮากกำลังพิจารณาปล่อยซีดานอิกบาลกองกลางดาวรุ่งวัย 19 ปีออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับอย่างไรก็ตามนะครับเอริค เทนฮากก็ยังอยากจะเห็นนักเตะได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของทีมต่อไปก่อนในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นนี้และค่อยปล่อยยืมตัวอีกครั้งครับในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 เพื่อความพร้อมสูงสุดของนักเตะนะครับที่จะเล่นให้กับสโมสรอื่นในรูปแบบสัญญายืมตัวซึ่งคาดว่าทางแมนยูไนเต็ดนะครับจะใส่ข้อกำหนดสโมสรที่ยืมตัวอิกบาลไปร่วมทีมต้องส่งตัวนักเตะลงสนามตามข้อกำหนดด้วยครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกันบ้างนะครับกับรายงานของอาร์สื่อของสเปนโดยจากรายงานนะครับเผยว่าทางกองทัพปีศาจแดงกำลังเข้าสู่การแข่งขันเพื่อแย่งชิงคว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้กองกลางตัวเก่งวัย23 ปีของเรอัลโซเซดัดทีมดังของลาลิกาสเปนเข้ามาร่วมทีมโดยทางเอริค เทนฮากนะครับเชื่อว่านักเตะจะเล่นเข้าขากันได้อย่างดีกับคาเซมิโร่ซึ่งทางซูบิเมนดี้นะครับก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรหรือ 51 ล้านปอนด์ครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของเดอะไทม์สื่อของอังกฤษโดยสื่อเจ้านี้นะครับเผยว่าทัพตราหมีแอตเลติโกมาดริดพร้อมเปิดรับฟังทุกข้อเสนอเลยครับในการยื่นเข้ามาซื้อตัวเจาเฟลิกซ์กองหน้าวัย23 ปีของทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้เลยครับโดยจากรายงานเพิ่มเติมของเดอะไทม์นะครับเผยว่าแอตเลติโกมาดริดกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาข้อตกลงที่มีมูลค่าประมาณ 100 ล้านยูโรและมีบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ให้ความสนใจอยู่ณขณะนี้นอกจากนี้ครับบาร์เซโลนาเองก็มีความกระตือรือร้นจะดึงตัวเชียวเฟลิกซ์ไปร่วมทีมมานานแล้วทว่าทางทัพเจ้าบรรทุมไม่สามารถจ่ายค่าตัวตามที่ทัพตราหมีเรียกร้องได้นั่นเองครับทั้งนี้ทางฝั่งแมนยูไนเต็ดนะครับก็ยังไม่มีความชัดเจนมากนักว่าตัวนักเตะน่ะเป็นที่ชื่นชอบของเอริค เทนฮากหรือไม่ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเจลเฟลิกซ์จะมีข่าวลือร่วมกับทีมมาอย่างต่อเนื่องก็ตามครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์โดยสื่อเจ้านี้นะครับระบุว่าบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลมีความกังวลที่เอียนเกรแฮมผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยการตลาดจะลาออกจากสโมสรเพื่อเตรียมร่วมงานกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬาของทางลิเวอร์พูลนะครับซึ่งตัวไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับกำลังจะเข้ามารับงานตำแหน่งเดียวกันนี่แหละที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงปีหน้าครับ เรามากันที่อัปเดตเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันบ้างนะครับหลังจากที่ในช่วง 2 วันก่อนนะครับมีข่าวลืออย่างหนักว่าโรนัลโดกำลังจะตอบตกลงรับข้อเสนอของอัลนาเซอร์ทีมดังของซาอุดิอาระเบียนะครับเพื่อไปร่วมทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้อย่างไรก็ตามครับเพียร์สมอร์แกนพิธีกรชื่อดังซึ่งค่อนข้างสนิทกับโรนัลโดนะครับก็ได้ออกมาเผยว่าตัวโรนัลโดนะอยากจะค้าแข้งอยู่ในยุโรปต่อไปครับเพื่อลงเล่นรายการแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่าการย้ายไปเล่นเพื่อเงินในลีกตะวันออกกลางกับอัลนาเซอร์ที่ซาอุดิอาระเบียครับ เรามาต่อกันที่ทัศนะของแกรี่เนวิลกันบ้างนะครับโดยทางเนวิลนะครับได้ออกมาระบุว่าจังหวะที่ญี่ปุ่นยิงประตูตีเสมอสเปน 1-1 จากริสึโดอันในเกมฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อคืนวันก่อนหากว่าตรงนั้นเป็นดาบิดเดเคอาคงเซฟได้อย่างแน่นอนครับแต่ทว่าอูไนซิมอนกลับพลาดแบบไม่น่าเชื่อซึ่งเนวิลนะครับก็ชี้ว่านายทวารรายนี้แหละเป็นจุดอ่อนของสเปนเลยครับโดยทางแกรี่เนวิลนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่าการตัดสินใจสำคัญจากเกมนี้คือสเปนจะยังคงเชื่อมั่นอูไนซิมอนนายทวารคนนี้อยู่หรือเปล่าซิมอนเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ดูจะเป็นจุดอ่อนจริงๆเลยนะและผมต้องบอกเลยว่ามันเริ่มต้นได้เลวร้ายอย่างมากเรารู้ว่าสเปนชอบขึ้นเกมจากแดนหลังเรารู้ว่าสเปนนะชอบเสี่ยงเพื่อสร้างโอกาสและเราอยากให้พวกเขาทำแบบนั้นต่อไป เราไม่ได้พยายามจะเปลี่ยนแปลงเรื่องนั้นเลยนะ แต่ถ้าว่าลูกนั้นน่ะจังหวะแรกที่พวกเขาเสียประตู อูไนซิมอนต้องเซฟได้สิ ผมว่าเรื่องนี้สเปนต้องวิเคราะห์โดยด่วนนะ เพราะว่ามือสองพวกเขายังมีรายาบนมานั่งสำรอง และก็ยังมีโรเบิร์ตซานเชสอีกคนด้วย นอกจากนี้พวกเขายังมีดาบิดเดเคอาอยู่ที่บ้าน ผมรู้ว่าช่วงไม่กี่ปีหลังเดเคอาอาจจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่สุดยอดอะไรมากมายนัก แต่ผมก็ไม่คิดว่าจังหวะนั้น DKR จะเซฟไม่ได้นะ เพราะมันไม่ได้ยากอะไรเลย จังหวะนี้มันดูแย่มากสำหรับซีมอนในรอบน็อกเอาท์ ถ้าเขาพลาดแบบนี้อีก ผมว่าสเปนถึงขั้นตกรอบได้เลยล่ะ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของสเวนโกรันอีริกสันอดีตกุนซือชื่อดัง โดยอีริกสันนะครับได้ออกโรงเตือนแมนยูไนเต็ดว่าการดึงโคดี้กักโปมาเล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าดูจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ครับ โดยอดีตกุนซือวัย 74 ปีรายนี้นะครับได้แสดงทัศนะเรื่องนี้ว่า ผมรู้สึกมั่นใจนะว่าโคดี้กักโปน่าจะทำได้ดีมากๆเลยล่ะบนเวทีพรีเมียร์ลีกและผมก็มั่นใจว่าเขาคงใช้เวลาไม่มากเท่าไหร่นักในการปรับตัวเข้ากับสไตล์บอลของอังกฤษ แต่มันก็มีประเด็นนะคือมีหลายทีมที่ตามส่องฟอร์มของเขากว่า 30-40 ครั้งมาแล้ว และผมก็ทราบดีว่าแมนยูไนเต็ดกำลังหากองหน้าตัวเป้าเนื่องจากพวกเขาเพิ่งเสียโรนัลโดไป แต่ผมคิดว่าแฮร์รี่เคนน่าจะเหมาะกว่าโคดี้กักโปเอามากๆเลยนะแฮร์รี่เคนเนี่ยเหมาะสมสุดๆเลยล่ะ แต่การจะคว้าแฮร์รี่เคนอาจจะดูเป็นไปได้ยากมากหน่อย แต่พวกเขาต้องได้คนที่คล้ายๆกันนี่แหละ อย่างไรก็ตามตอนนี้ผมก็ไม่คิดว่าในทีมแมนยูไนเต็ดกำลังต้องการนักเตะอย่างกักโปเข้าไปร่วมทีมจริงๆ อย่างแน่นอน เขามีความคล้ายกับแรดฟอร์ดและก็มาซยานมากเกินไป ฉะนั้นผมขอย้ำนะว่าแมนยูไนเต็ดต้องการกองหน้าเบอร์ 9 ขนาดแท้เท่านั้น และชื่อของแฮร์รี่เคนน่ะเหมาะสมมากๆ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของคาเซมิโร่โดยมิดฟิลด์ตัวเก่งวัย 30 ปีรายนี้นะครับได้ออกมายอมรับว่าเขาเซอร์ไพรส์อย่างมากครับ ที่ได้เห็นว่าแฟนบอลชาวอังกฤษมี passion ต่อเกมลูกหนังมากขนาดนี้ครับโดยคาเซมิโร่ได้กล่าวเรื่องนี้ผ่านทาง MUTV ว่า สำหรับผมนะทั้งที่อังกฤษและก็สเปนต่างก็มีข้อดีแตกต่างกันไป แต่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์อย่างมากที่สุดก็คือแฟนบอลที่นี่นะมี passion ต่อทีมที่พวกเขาเชียร์อย่างมาก และการมีชีวิตอยู่เพื่อฟุตบอลจริง ๆ ยกตัวอย่างแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดนะ ไม่ใช่แค่เกมในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเท่านั้น แต่รวมถึงเกมที่เราไปเยือนนอกบ้านด้วย แฟนบอลที่นี่นะเหลือเชื่อมากๆ ทั้งแฟนบอลบรรยากาศ และการที่พวกเขาคอยเชียร์พวกเราอย่างสม่ำเสมอ มันน่าเหลือเชื่อมากๆ และมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่สุดตั้งแต่ย้ายมาที่อังกฤษเลยล่ะ ดังนั้นคุณจะเรียกร้องอะไรจากแฟนบอลของเราไม่ได้อีกแล้ว นอกจากนี้คุณก็ยังต้องขอบคุณพวกเขาด้วยนะ ที่คอยให้กำลังใจพวกเรามาตลอด และผมก็กล้ายืนยันว่าผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยจริง ๆ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม